สวัสดีค่ะ ตามที่สัญญาไว้ ใครเข้ามาทักได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดู พาไปตู้นั้น กดเงินด้วยบิตคอยน์ดีหรอนะตู้นั้นอะเดี๋ยวจะพาไป แต่ถ้าคุณกดเงินสดหรือโอนเป็นเงินสดเมื่อไหร่ คุณต้องจ่ายภาษีนะทำไมคนไทยถึงอยากเอาบิตคอยน์บางคนยังไม่เคยซื้อเลยถามแล้วว่า กดเป็นเงินได้ไหม คุณอยากจ่ายภาษีเหรอ คนที่นี่เขาลงทุนบิตคอยน์กันทุกเมืองเลยนะ ตั้งแต่ สองพันสิบสาม นะ จะซื้อบิตคอยน์ของคนสวิสซื้อได้ที่สถานีรถไฟเลย ง่าย คนไทยก็สั่นอยากรู้นักว่าบิตคอยน์กดเงินได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลย แต่น่าจะเป็นคนแรกและคนเดียวในประเทศไทย ที่จะพาคุณไปดูว่าถ้าซื้อบิตคอยน์ที่สวิสหรือกดเงินด้วยบิตคอยน์ที่สวิสทำยังไงทำไมถึงรู้ล่ะ อ้าวครอบครัวอยู่ที่นี่ ยี่สิบห้า ปีแล้วเนาะแต่เองก็ไปมามาสวิสมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว มาตั้งแต่สาวๆแบบอายุ สิบเจ็ด ปัจจุบัน สี่สิบเอ็ด แล้ว ปัจจุบันคือแก่แล้ว อยู่สวิสเนี่ยหลับตาขึ้นรถไฟยังไปไหนถูกทุกเมืองเลย เพราะว่ามาตั้งเกือบหกสิบครั้งแล้วอะเนาะ เออ สวิสมันคือบ้านของเต เพราะเตมาบ่อยมาก สวิส เยอรมัน ฝรั่งเศส ออสเตรีย อิตาลี อะไรอย่างเงี้ย โอ้เตไปหมด เพราะเตเป็นไกด์ด้วยไง เยอรมันนี่ไปมาเกิน สามสิบ ครั้ง ฝรั่งเศสอะสี่สิบ ครั้งได้ อิตาลี สเปน ออสเตรียไปมาหมดแล้วประเทศพวกอย่างเงี้ย ประเทศแบบพิทิศเส้นทางพิทิศแต่เพราะเตเป็นไกด์ไงไปมาบ่อย ประเทศยุโรปนี่หลับตาเดิน เอาเป็นว่าเดินทางในยุโรปเนี่ย แต่มั่นใจว่าเตเดินทางแม่นกว่าที่เมืองไทย เพราะว่ามันง่ายกว่า เออ เพราะว่าเส้นทางการเดินทางสะดวก ที่เมืองไทยบางทียังหลงนะคะ ขึ้นรถไฟไทยยังหลงนะคะ ถ้ามาอยู่ที่นี่ไม่เคยหลงนะคะ เพราะที่นี่คือมันมันดูง่าย แล้วก็ข้อมูลมันชัดเจน เออ รถมันไปถึงทุกที่อะไรเงี้ย เดินทางที่นี่สะดวกกว่าที่เมืองไทยมาก อยู่ที่นี่ไม่เคยอยากขับรถเลย ขึ้นรถไฟสะดวกมาก ตื่นเช้าปุ๊บขึ้นรถไฟขึ้นไป มีร้านอาหาร มีไฟไวมีฟรี ไวไฟ มีห้องน้ำให้เข้า มีที่ชาร์จแบต โอ้โห จะขับรถเพื่อ แล้วแถมเร็วมาก รถไฟความเร็วสูงอะเนาะ เออ ถ้าขับรถเวียนหัวจะอ้วก เพราะว่ามันรอบเขาใช่ไหม พร้อมไหมอ่ะถามคุณก่อน ตั้งแต่คุณดู TikTok มา หรือคุณดูโซเชียลมา เดี๋ยวจะหาว่าโม้หรือเปล่า คุณลองไปหานะ มีคนไทยไหม ที่จะพาคุณไปดูว่ากดเงินด้วยบิตคอยน์ที่สวิสทำยังไง แต่มั่นใจว่ายังไม่มีนะ เพราะแต่เองก็หาไม่มีคนไทยทำข้อมูลนี้เลย แต่เป็นคนแรกและคนเดียวในประเทศไทยตอนนี้นะ แต่ในอนาคตถ้าเตทำคลิปนี้แล้วมันออกไป ก็น่าจะมีคนไทยเยอะแยะมากมายที่ดูเตแล้วมาทำที่นี่ ตู้กดตั๋วรถไฟที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีแอปพลิเคชันเนาะ เราซื้อผ่านแอปก็ได้ หรือเราซื้อตู้บ้านๆก็ได้ แต่ถ้าเราจะกดเงินเราต้องมากดที่ตู้นี้นะ ถ้าเรากดผ่านแอปไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แอปเห็นมีซื้อบิตคอยน์ได้ แต่ว่ากดไม่รู้ได้หรือเปล่า พอเรามาถึงใช่ไหม เรากด นะคะ เห็นเถนัดภาษาเยอรมันนะ เห็นไหมที่นี่ใช้ภาษาเยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี แล้วก็มีภาษาอังกฤษสำหรับต่างชาตินะคะ แล้วพอคุณมาปุ๊บ มันก็จะมีให้ซื้อตั๋วต่างๆ เนาะ คุณจะ อันนี้แล้วแต่ เราไปที่นี่เลย Prepaid Zahlung ก็คือจ่ายเงิน จ่ายเงินก็จะมีวิธีการให้เลือกนะคะ นี่อันนี้คือจ่ายเงินเป็นการ์ด เป็นแบบ mobile ใช่ไหม Prepaid นี่เราไปที่นี่ Crypto Paper Wallet ถ้าเห็นช่วยเขียนหน่อยค่ะว่าเห็นจะได้อธิบายต่อ ก็ซื้อได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ฟรังขึ้นไปในการซื้อนะ อืม เขาก็จะรับทั้งเงินสด ทั้งเหรียญ ทั้งแบงก์ แล้วก็ใช้บัตรเครดิตก็ได้นะ ถ้าคุณจะซื้อใช่ไหม บริษัทที่ให้บริการเป็นของหลวงนะ ชื่อ Swiss Pay นี้คือเป็นลักษณะ Bitcoin Paper Wallet เป็นกระดาษนะ ถ้าคุณซื้อ แต่ไม่ได้ซื้อให้ดูนะวันนี้ บอกก่อน แค่พามาดูเฉยๆว่าซื้อยังไง เดี๋ยวจะหาว่าอยู่สวิตโมหรือเปล่า ซื้อได้แบบนี้เลย มีตู้แบบนี้อยู่ใน หนึ่งพัน ตู้ที่สวิตเซอร์แลนด์ ซื้อได้เฉพาะสถานีใหญ่ๆเท่านั้น ถ้าสถานีแบบบ้านนอกบ้านนอกไม่มีนะ ก็จะแบบเบิร์นซูริกเจนีวาอะไรเงี้ย แต่อยู่ที่เบิร์นนะ อันนี้ซื้อได้นะคะ ก็ถ้าเราซื้อ ยี่สิบ ฟรังเนาะ ค่าธรรมเนียมนะ แพงอยู่นะ สองจุดเก้าหก เนาะ แล้วก็อันนี้อีกสิบเจ็ดกว่า ก็คือได้บิตคอยน์นะ อันนี้ อันนี้ค่าธรรมเนียมนะ ค่าธรรมเนียม เดี๋ยวนะ สองจุดเก้าหก เห็นไหม เขาก็จะบอก คุณสามารถอธิบายแบบเป็นคำอธิบาย คือคุณต้องใช้ คิว อาร์ code นะ ในการจ่าย ถ้าเกิดคุณซื้อนะ คุณจะได้เป็น paper wallet ก็คือเป็นกระดาษ แล้วคุณก็จะต้องมีแพลตฟอร์มในการเก็บตัว Bitcoin เนี่ย พอเข้าไปใช่ป่ะ มันก็จะบอกว่าถ้าคุณซื้อ Bitcoin นะ คุณจะได้ประมาณเท่านี้ ใช่ป่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ดสี่สาม เนี่ยคือได้ Bitcoin ปริมาณเท่านี้ ถ้ายี่สิบแปดนะ เนี่ยมันคือได้ถึง ห้าร้อย สูงสุด ได้แค่ห้าร้อย ห้าร้อยก็จะได้ Bitcoin ประมาณนี้ ตามมูลค่าราคา Bitcoin ของวันนี้นะ ที่คุณจะได้รับ ว่าวันนี้ราคา Bitcoin เท่าไหร่ มันก็จะหารปริมาณให้เท่าตามนี้นะคะ อันนี้คือกดเงินสด ถ้าคุณอยากกดเงินสดนะคะ คุณก็ต้องมีพอร์ต Bitcoin เนาะ แล้วคุณก็ใส่จำนวนเงินเข้าไป แล้วคุณก็ยิง คิว อาร์ code กับพอร์ตของคุณ แล้วเงินก็จะออกที่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เงินออกตรงนี้ กดได้สูงสุดไม่เกิน ห้าร้อย ฟรัง ก็ประมาณ สองหมื่น บาท ถ้าต่ำสุดก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็ประมาณสัก แปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ประมาณนี้นะ ชื่อบริษัท Swiss Swiss Pay เป็นบริษัทรับชำระ Bitcoin แล้วก็คริปโต จริงๆมันกดได้หลายอันนะ แต่ว่าอันนี้ตู้นี้น่าจะมี Bitcoin อย่างเดียว แต่ปกติมันจะได้ Ethereum กับ Bitcoin แล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะเพิ่ม Product อื่นๆเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้ขอดูกัน แค่นี้แหละจบแล้วเนาะ ตามนั้น จบเรียบร้อยนะคะ โอเค ง่าย ง่ายไหม คนที่นี่เขาซื้อบิตคอยน์กันง่ายๆแบบนี้แหละ ไม่ได้ยากอะไร เออ ซื้อแบบง่ายๆ แบบนี้แหละ